E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ คุณอยู่กับอ้อมกับวันจันทร์วันที่เรามักจะบอกกันว่าเป็นวันซ้อมการทำงานค่ะ อย่างไม่ใช่วันทำจริง เราจะทำจริงต่อเมื่อวันไหนคะคุณกวาง
วัน
พรุ่งนี้
พุธ
วันพุธนานไป
เอานะวันพุธหน้า
อ่ะพุธได้นานเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไล่ออก
อืม
ถึงสัปดาห์นี้อ่าเดือนนี้จะมีห้าสัปดาห์ด้วย
ครับ
ดูท้อถอย
ไม่ ไม่จบสักทีมกรา โอ๊ย
ดูนับแล้วเหนื่อยอ่ะดูแบบอะไรวะอ่ะแล้วกุมภาดันยี่สิบเก้าวันอีกอะ
อืม อืม
แล้วทำไมมีสักยี่สิบแปดวันไม่ได้จะได้หดหดหน่อยไม่ได้ใจใจไม่ดีนะกุมภาก็มียี่สิบเก้า
อืม
มกราก็มีห้าอาทิตย์
หดหู่แล้วเนี่ย
เอาเมื่อไหร่จะเดือนพฤศจิวะ <laughs> อยากลอยกระทงเออเนี่ยเนี่ยวิธีคิดอย่างคนที่เจริญก้าวหน้าเดี๋ยวก็ต้องแบบนี้คิดคือคิดจะไปพักใช่ป่ะแต่คนเรามันต้องพักบ้างจริงๆนะคะคุณผู้ฟังถ้าพักเราคิดจะไปพักยาวๆมันคิดไม่ได้พักในแต่ละวันเอาช่วงเวลาห้านาทีสิบนาทีเอาลุกขึ้นเดินยืดเส้นยืดสายแล้วเดินไปตรงนู้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆแล้วทิ้งงานเอาไว้ข้างหลังบ้างกับคุณผู้ฟังบางคนอาจจะบอกว่าพี่ก็พูดได้ดิทิ้งงานไว้ข้างหลังไม่ใช่เรื่องง่ายรู้ว่าทำได้ยากโดยเฉพาะถ้าเราโดนจี้ว่าเดี๋ยวต้องส่งอันนั้นเดี๋ยวต้องส่งอันนี้แต่คนบางคนก็เก่งนะคะมีความสามารถที่จะทิ้งได้แป๊บหนึ่งแล้วแบบเอาวะถอดใจแล้วทิ้งก่อนหายใจลึกๆสักสามนาทีห้านาทีมันจะรู้สึกเบาขึ้นถ้าทำได้นะไม่อยากให้เริ่มต้นปีด้วยความรู้สึกหนักถูกป่ะเพราะตอนนี้ข่าวคราวอะไรมันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าถ้าติดตามข่าวเนี่ยแล้วเอาใจไปไว้กับข่าวมันจะเครียดป่ะ
ถูกครับ มาก
สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวอะไรบ้างคะพี่ควงคุณผู้ฟัง
ครับ
เอาจริงๆนะพอพอไม่ต้องจัดรายการอะยอมรับว่าไม่อ่านไม่ส่องไม่อะไรเลยนะไม่ไม่เรียนรู้ไม่อะไรทั้งนั้นนะขอขอข้ามขอข้ามทุกประเด็นอะ
อืม ๆ อือฮึ ครับ
มีอะไรมั่งที่อยู่แล้วน่ากังวล
ป้าบัวผัน
ตอนแรกก็ยอมรับเรื่องป้าบัวผันเนี่ยงงตกลงป้าชื่อป้าบัวผันหรือป้ากบ
อือฮึ อ่า เขา เขาคือ ก็คือชื่อเล่นก็คือป้ากบ
อ่าแต่คนจะเรียกว่าป้าบัวผันใช่ไหมคะ
เออ ป้าบัวผันใช่ครับใช่ครับ
เรื่องราวก็ยังดำเนินต่อไปนะคะเวลาที่ติดตามก็คงจะต้องระวังแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คงหลายคนคงพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษ
อืม
หรือบทลงโทษที่มีต่อเยาวชนแต่ว่าแน่นอนละเยาวชนบางครั้งเขาก็เป็นผลผลลัพธ์
ใช่ ใช่ครับ อืม
ของสิ่งที่ถูกหล่อหลอม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คงจะต้องกลับไปมองกันอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
ข่าวนี้ก็ทำให้หลายๆคนเครียดหรือข่าวล่าสุดที่มียูทูบเบอร์ป่ะ
ครับ
ลงไปใช้ไม้เซลฟี่อ่ะ
อือฮึ
แล้วก็ถ่ายตัวเองเซลฟี่ตัวเองด้วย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 ไม้เซลฟี่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีคนสงสัยว่าการถ่ายริมถนนอยู่ในหรือแบบมีมีรถเดินชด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 อยู่เงี้ย
อือ ๆ
ไม่กลัวรถชนเหรอ
อืม
แล้วสิ่งที่เขาตอบคือ
คือ
เอ่อก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวรถก็หยุดเอง
ฮะ ใช่เหรอ
ประมาณนี้ไม่ควรลองไปหาดู
อือฮึ อือฮึ
ว่าเป็นการตอบที่เฉียบดี
อืม
ก็จริงรถหยุดเพราะอะไรรู้ป่ะรถก็กลัว
อือฮึ
แต่ระวังคนผิดกฎหมายไม่ทัน
ครับ
เหมือนกรณีที่เราเห็นกันอยู่นะคะ เรื่องของคุณหมอกระต่าย
อืม
สองปีผ่านไป ถามว่ามันก็มีการขับเคลื่อนที่ดูเหมือนจะดีขึ้น แต่อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร จำนวนรถที่หยุดที่ทางม้าลายมีมากขึ้นหรือเปล่า คุณเป็นหนึ่งคนที่หยุดเคารพกฎต่อให้ไม่มีคนข้าม ถ้าไฟรถเป็นแดง ไฟคนข้ามเขียวไม่มีคน คุณเป็นหนึ่งคนที่หยุดไหม หรือคุณเป็นหนึ่งคนที่บึ้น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 แล้วบีบแตรให้คนอื่นไป ถูกไหมคะ มันมีผลนะ ทำไมเราไปต่างประเทศในหลายประเทศ เรารู้สึกเราเดินข้ามถนนได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องเร่งตัวเองถูกป่ะ
อืม
ในขณะที่ประเทศแถวเนี้ย ใช่ป่ะ ประเทศกรุงเทพประเทศสารพัดจังหวัด
อา ๆ
ที่จะต้องข้ามแล้วเลิกลาก ต่อให้ไฟเขียวเราซึ่งสั้นมาก
ใช่
ก็ยังต้องเลิกลาก เพราะหลายคันรู้สึกไม่โอเค
ใช่
รอไม่ได้
ทำไมพร้อมหยุด <chuckles>
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องกลับมามองนะคะ อย่าให้การสูญเสีย และตามมาด้วยคำว่าเชื่อเหอะครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ก็จริงมันไม่มีทางเป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นถี่กว่านี้ บทเรียนที่ควรถอดไม่ใช่เฉพาะผู้ใช้รถใช้ถนน แต่ควรจะไปถึงผู้บังคับใช้รถใช้ถนนกฎหมายถูกไหมคะ
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะเกิดการสูญเสียแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาติดตามข่าวใจเย็นๆใจร่มๆบางครั้ง เพราะว่าหลายครั้งก็สาดใส่กันด้วยอารมณ์นะ ถูกปะ
ถูกครับ
มันมีข่าวนี้อีกใช่ไหมก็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 ที่บอกเรื่องของการใช้ถนน
อืม
ทำ content ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะเพราะว่า content เป็นเรื่องดี
อืม
แต่ก็ต้องเคารพบริบทของสังคม่ด้วยเช่นกันค่ะ
ใช ถูกต้อง
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย เผ็ดเต็มขวด ซี้ดเต็มคำ น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง ตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียว
คุณคิดว่าเพราะอะไรมันไม่หยุดใครมากดเล่น คุณคิดว่ามีใครมากดเล่นหรือเปล่า ที่ทำให้จิงเกิลรัว พี่กวาง มีใครมากดรัวหรือเปล่า อังคารคุมโปง ของแบบนี้แล้วแต่คนเชื่อและแล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าคุณชอบคุณติดตามได้ทุกวันอังคารค่ะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม เผ็ดเต็มขวดซี้ดเต็มคำ น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง ตราพันท้ายนรสิงห์ อร่อยครบรสจบในขวดเดียว